สวัสดีครับ คลิปนี้ครับผมรอตุลา ชวนท่านผู้ชม คุยและวิเคราะห์กันอีกแล้วครับ ทุก ทุกคลิปนะครับ ทุกคำพูดที่ผม พูดหรือเล่าให้ท่านผู้ชมฟังและท่านผู้ชมได้ยินเนี่ย อย่าเชื่อผมครับ ฟังไปด้วยดูพระไปด้วยครับ คิดตามครับ วัตถุประสงค์ของผมในการทำ เรื่องของพระเครื่องเนี่ย จุดมุ่งหมายเดียวครับ คนที่ดูและคิดตามต้องดูพระเป็นครับ และต้องคิดเป็นครับ คลิปนี้พูดกันถึงเรื่องพระสมเด็จพระระฆังบรรจุกรุวัดสตือครับ ที่ท่านชมนี่แหละครับ พระสมเด็จวัดระฆัง ปลุกเสกโดยสมเด็จพระพุทธยานโตพรหมรังสีครับ สร้างโดยช่างสิบหมู่ คณะช่างสิบหมู่ครับ แล้วก็นำไปบรรจุไว้ที่ วัดสตือครับ เป็นกรุพระ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศิลปะปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองครับ คลิปนี้มีสามองค์นะครับให้ชม ท่านที่เพิ่งชมเป็นเป็นครั้งแรกนะครับ ท่านอย่าเชื่อผม ว่าพระที่ท่านเห็นเนี่ย คือพระที่ ปลุกเสกโดยสมเด็จโต ถ้าท่านไม่เชื่อก็ก็ ก็ปล่อยผ่านครับ ส่วนท่านที่สนใจครับยังไม่เชื่อแต่สนใจ ขอความกรุณาท่านไป ชม เพลย์ลิสต์วิธีดูพระสมเด็จวัดระฆังครับ มีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบหก คลิป ดูยังไงเนี่ยไปไปดูที่ playlist เรื่องวิธีดูพระสมเด็จพระระฆังนะครับ สำหรับท่านที่ดูทุกคลิป ผมมั่นใจครับว่าท่านดูเป็นแล้ว และมีเหตุผลแน่นอนครับ ว่าทำไมจึงเป็นสมเด็จโต สวยไหมครับงดงามไหมครับ สิ่งสำคัญนะครับผมวิเคราะห์ของผมเอง และผมบอกไว้ในเรื่องของ playlist เรื่องนั้นนะครับวิธีดูพระสมเด็จพระระฆังนั่นนะ คุณหลวงชื่อนั้นชื่อนี้เนี่ยอาจจะไม่มีจริงนะครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผม เพราะมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็น สวยไหมครับพระเนี่ย ดูง่ายครับ ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ท่านที่ติดตามชมทุกคลิปนะครับ ผม มั่นใจและแสดงความยินดีครับว่าท่านดูพระเป็นแล้วเรื่องพระสมเด็จพระระฆัง องค์ต่อไปครับอ่าเทียบกันก่อน คล้ายกันครับแม่พิมพ์ใกล้เคียงกันแบบนี้ครับ พระสมเด็จวัดระฆังบรรจุกรุวัดสตือครับ ก็งดงามอีกแบบหนึ่งครับ องค์นี้ก็สภาพล้างผิวนะครับ ล้างแต่ไม่ได้ทำให้เป็นมันเงา ส่วนวงการ ใดๆใครคนไหนเขาบอกว่าไม่ใช่วัด อ่าไม่ใช่วัดระฆังไม่ใช่ สมเด็จโตก็มันก็เป็นเรื่องของเขาผมก็พูดของผมคนเดียวครับว่า นี่แหละครับสมเด็จพระยันโต คล้ายกันครับ คล้ายกันมากแต่ใบหน้าไม่เท่ากัน อ่าองค์ต่อไปครับ แท้หรือไม่ต้องดูที่องค์พระนะครับ อย่าไปฟังเรื่องเล่าครับเรื่องเล่าอ่ะเล่าไปเรื่อย ไอ้คนพูดคนเล่ามีจิตยังไงก็ไม่ทราบ ผมก็เล่าครับ เรื่องที่ท่านผู้ชมฟังจากผมผมก็เล่านะครับแต่ท่านต้องต้องคิดตามครับ อย่างเช่นครับ มีตำรามีอะไรเล่ากันมาว่ารักม่วงอ่ะสีม่วงมาจากรักทำจากเมืองจีนรักจีน เขาเล่ามาคนก็เชื่อ ว่าเมืองจีน จีนก็จีนครับ อันนั้นเรื่องเล่าดูที่องค์พระดีกว่าครับเนี่ยเนี่ยแท้ยังไง นี่ก็เป็น องค์ที่สามสำหรับคลิปนี้ก็เป็นพระพิมพ์ใหญ่ทั้งสามองค์นะครับสวยไหมครับ ไอ้อย่างเงี้ย สีน้ำตาลเขาว่าน้ำมันตังอิ้ว ใครฟังก็ว่าอิ้วหมดครับ แต่ผมว่าไม่ใช่ ใครว่าไม่งามแต่ผมว่างาม คือสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่า เป็นการอวดดีหรืออะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าผมพูดให้ท่านผู้ชม คิดตามครับว่า ถ้าท่านดูพระเป็นแล้ว ใครจะพูดอะไร เราก็ฟังเขาก่อนครับ ความเห็นไม่ตรงกันก็ปล่อยผ่าน มันก็แค่นั้นเองครับ กรุวัดสตือครับ แต่ไม่ได้ทำที่วัดสตือ พระเนี่ยไม่ได้สร้างที่วัดสตือ สร้างที่ไหนก็ไปย้อนชมในคลิป อ้าว เดี๋ยวขอองค์แรกก่อนครับ องค์แรกไม่ได้ให้ดูแบบนี้ ชัดไหมครับ ภาพนะครับ ขอโม้นิดนึงครับ ถ้าไม่ชัดก็ไม่ใช่รอตุลา ดูแล้วสังเกตไหมครับว่าพระน่ะจะงดงาม จะมีความลึกความชัด สิ่งที่ผมพูดเนี่ย มีที่มาครับ เป็นข้อคิดข้อเตือนใจ อย่างนี้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดครับคือ แท้หรือไม่ต้องดูกันที่องค์พระ แล้วที่องค์พระนั้นดูอย่างไร ต้องรู้วิธีสร้างครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครเขาเอาพระมาวางให้ท่านผู้ชมดู แล้วเขาก็บอกว่า สมเด็จกัวสตือ ไอ้นั่นมันก็เป็นเรื่องเล่า ท่านต้องดูที่องค์พระครับ ว่าแท้ไหม เพราะว่าใครเขาเอาพระอะไรมาเขาก็บอกได้ครับ เขาก็โกหกเราได้ว่าเป็นกรุวัดสตือ เป็นกรุนั้นกรุนี้ ท่านต้องดูพระให้เป็นครับ ว่าเป็นศิลปะปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองหรือไม่ครับ นี่แหละครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ บรรจุกรุวัดสตือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แท้หรือไม่ดูกันที่องค์พระ และองค์พระนั้นดูอย่างไร Playlist ครับ สองร้อยยี่สิบหก คลิป วิธีดูพระสมเด็จวัดระฆัง โดยรอตุลา ถ้าคิดถึงพระสมเด็จวัดระฆังให้คิดถึงรอตุลาครับ สวัสดีครับ